อันนี้ใครพูดอ่ะ
กูเอลสูเองเพื่อน
ที่บอกก็ไปนะ
มึงลงมาล่างก่อนกูจะตายเนี่ยมาหลอดมึงลงมาเติมล่างเนี่ยตอนไหนมึงจะเติมบ้างเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
เร็วเพื่อนกูจะตายแล้ว
อยู่ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงกดได้มึงก็วิ่งมาเลยเพื่อน
ใจเย็น
กูรออยู่ข้างล่างเนี่ย
ดูป้อมหน่อยเพื่อน
มึงจะเอาคนอะมึงเอาป้อมบ้างก็ได้นะ
กูจะเอามึงอะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
มาดิสัส
คือมึงมึงไหวไหมเนี่ยมึงไหวกับอารีนไหมเนี่ย
มึงฆ่าตัวตายตลอดอะไอ้มึงว่าคนอื่นอะไอ้เหี้ยเจ๊กอะเขาเรียกเจ๊กแบบ
กูซูมโคตรแม่นแต่มึงดูดิมึงบอกมึงกดมันได้มึงกดมันได้ทำไมป้อมมึงแตกอะดอเรียมึงถอยมาดิกูรอซูมอยู่ข้างหลังเนี่ยมามากูมาซูมมาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนโบกูมาแล้วกูก็กูก็เล่นเลยอะกูจัดเลยอะถ้าเพื่อนโบกูมาแค่นั้นแหละ
ป้อมเตะป้อม
โอเคไหม ไอ้เน็ตกูหลุดว่ะเพื่อน ชิบหายแล้วมันเน็ตหลุดเลยตอนนี้วะเน็ตกูหลุดเพื่อน
ไม่หลุดหรอกไอ้เหี้ยมึงเออ
กูหลุดอยู่ตอนนี้กูกูรีใหม่แป๊บนึง
แพ้ไปเหอะโง่ไอ้เหี้ย
แค่อะไรมึงว่ากูล้านเซิร์ฟเลยนะมึงรู้จักแสนเซิร์ฟไหมเอลสูแสนเซิร์ฟอะแต่กูล้านเซิร์ฟอะมึงคิดดูดิ
ยาอ่อนไอ้
เอ้ยมาช่วยกูดิกูจะตายนะ
ไม่ช่วยเลยแล้วช่วยมึงอ่ะ
เร็วเร็วเรามาช่วยก่อนมาช่วยก่อนเร็วสามัคคีคือพลัง
มึงเชื่อใจกูเพื่อน
เดี๋ยวสับของแบบ step นักแข่งให้ดูนะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำร้านฟูยุเติมถูกปลอดภัยภายในห้านาทีและสิทธิพิเศษสำหรับ เอฟ ซี เบียร์ฟันก็แปลงเมื่อเติมครบหนึ่งร้อยบาทจะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อเพียงแค่บอกว่ามาจากเบียร์ฟันก็แปลงที่จะเติมเกมคิดถึง ฟูยุ
อันนี้ใครพูดอ่ะ
กูเอลสูเองเพื่อน
ที่บอกก็ไปนะ
กูจะตายเพื่อนกูจะตายเวลเลยมันล้อมหลังแล้วเพื่อน
กลับบ้านก่อนไหมออกไปเพิ่มเลือดก่อน
เพิ่มหาสแต็กอะไรกูจะเอามัน เข้าไป
เอาดิเอาได้แล้วน่ะ
มาดิ โทษฐานที่มึงเอาบัฟกูไป นี่คือโทษฐานของพวกมึง เจอกูเพื่อนแมวซูมแม่นปะ
เพื่อนจ๋าทางนี้ป่ะเพื่อนเพื่อน มาโง่ๆอย่างนี้ก็ตายดิเพื่อนเดี๋ยวเอาอะไรมาสู้ข้าเพื่อนเฮ้ยป่าเอามังกรให้หน่อย
เปิดเล่เปิดเล่เดี๋ยวเพื่อนกูตาม เพื่อนโบกูอันดับหนึ่งเพื่อนโบกูอะ
เปิดอันนี้จบก็ไปเอาไอ้นั่นต่อนะ
ได้เลย
นี่สวัสดีน้อง
ข้างล่างจะแตกแล้วข้างล่างจะแตกแล้วมึงลงมาล่างด่วนนี้มาหลอดกูจะตายแล้ว
ไม่ได้เหรอมังกร
มึงลงมาล่างก่อนกูจะตายเนี่ยมาหลอดมึงลงมาเติมล่างนี่ตอนไหนมึงจะเติมบ้างเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
เร็วเพื่อนกูจะตายแล้ว
อยู่ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงกดได้มึงก็วิ่งมาเลยเพื่อน
ใจเย็น
กูรออยู่ข้างล่างเนี่ย
ดูป้อมหน่อยเพื่อน
กูซูมจะตายหมดแล้วเนี่ย
มาดิไหนอะคน
เจอกู
โอ้โห
กูแม่นเปล่าเพื่อน
แม่นแต่มึงก็ตาย
เดินตามหน่อยเดินตามอะไรวะเอ้ยดอเรียวมากับใครอะมากับมึงปะ กูก็เดินตามมันอยู่ไง
มา
คือตัวกูแม่งกูซูมเป็นอย่างเดียวไงกูตีธรรมดาไม่เป็นไงมึงเข้าใจปะ
กวนตีนขมับแม่ง
ดอเรียมึงเข้าใจปะเนี่ยดอเรียเพื่อนมึงปะดอเรียเนี่ย
เออมันมันตายตายนะเว้ย
ไม่กูซูมเป็นอย่างเดียวกูตีธรรมดาไม่เป็นจะให้กูเดินตามได้ไงมามาเพื่อนโบกูมาแล้วกูไม่กลัวใครอ่ะจัดมันดิเพื่อนโบกูอันดับหนึ่ง
ป้อมกลางอ่ะ
โนหนึ่งแห่งการอาเวียเพื่อนโบกูมาแล้ว เพื่อนโบเก็บหมดเพื่อนโบเก็บหมด มาหายหัวไปไหนวะเจอเพื่อนโบกูเลย
โอ้พวกมึงก็ตายกันหมดเลยเหรอ อะไรวะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อนโบกูอยู่เดี๋ยวเพื่อนโบกูแบกเอง
มึงจะเอาคนอะมึงเอาป้อมบ้างก็ได้นะ
กูจะเอามึงอะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
มาดิสัส
คือมึงมึงไหวไหมเนี่ยมึงไหวกับอารีนไหมเนี่ย
มึงฆ่าตัวตายตลอดอะไอ้มึงว่าคนอื่นอะไอ้เหี้ยเจ๊กอะเขาเรียกเจ๊กแบบ
กูซูมโคตรแม่นแต่มึงดูดิมึงบอกมึงกดมันได้มึงกดมันได้ทำไมป้อมมึงแตกอะ
กดกูยังไม่ได้กดเลยกูไปหามึงเนี่ย
มึงลงมาหากูดีกว่าเอางี้มึงปล่อยป้อมแตกเลยลงมาหากู
ปล่อยอะไรมึง อยู่คนปล่อยป้อม
ปล่อยเลยปล่อยเลยมึงลงมาหากูเลยเดี๋ยวกูทำเอง
แล้วป้อม
เดี๋ยวกูให้เพื่อนโบกูแบกเองเพื่อนโบกูนี่ของจริงตัวตึงมึงไหวปะเนี่ยมึงเอาป้อมบนคืนดิ
ต้องสู้กับป่านี่นะตัวต่อตัวด้วยนะ
เออ
เมดมาช่วยหน่อยได้ปะ
ทาร่ามี damage ที่ไหนอะกูถามหน่อย
ไม่มี damage แต่มัน ยาอ่อน
ดอเรียมึงถอยมาดิกูรอซูมอยู่ข้างหลังเนี่ยมามากูมาซูมมาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนโบกูมาแล้วกูก็กูก็เล่นเลยอะกูจัดเลยอะถ้าเพื่อนโบกูมาแค่นั้นแหละ
ป้อมเตะป้อม
โอเคไหม ไอ้เน็ตกูหลุดว่ะเพื่อน ชิบหายแล้วมันเน็ตหลุดเลยตอนนี้วะเน็ตกูหลุดเพื่อน
ไม่หลุดหรอกไอ้เหี้ยมึงเออ
กูหลุดอยู่ตอนนี้กูกูรีใหม่แป๊บนึง
แพ้ไปเหอะโง่ไอ้เหี้ย
แค่อะไรมึงว่ากูล้านเซิร์ฟเลยนะมึงรู้จักแสนเซิร์ฟไหมเอลสูแสนเซิร์ฟอะแต่กูล้านเซิร์ฟอะมึงคิดดูดิ
ยาอ่อนไอ้
เอ้ยมาช่วยกูดิกูจะตายนะ
ไม่ช่วยอะไรแล้วช่วยมึงอ่ะ
เร็วเร็วเรามาช่วยก่อนมาช่วยก่อนเร็วสามัคคีคือพลัง
มึงเชื่อใจกูเพื่อน
พวกเราชนะไปด้วยกันเพื่อน กูมากับเพื่อนโบกูอันดับหนึ่งอะกูไม่กลัวใครอะบอกไปเลย มาเจอเพื่อนโบกูเนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอกถ้าเพื่อนโบกูมึงไม่ต้อง warp มึงไม่ต้อง warp โอ้โหมึงไม่ต้อง warp เดี๋ยวมึงเจอเพื่อนโบกูจัดให้ มึงไม่ต้อง warp มึงคิดว่ากูเป็นไม้ช็อตยุงเหรอ มึง
มึงจะเอาอะไรก็เอาเหอะ
มึงคิดว่าเพื่อนโบกูเป็นไม้ช็อตยุงเหรอ
รอฝั่งเดียวอ่ะมึงอ่ะไม่ต้องไปไหนหรอกฝั่งฝั่ง เอาไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาช่วยเพื่อนหรอกมึงอ่ะอยู่ตรงนั้นแหละ
กูก็อยู่กับดอเรียนี่แหละ
ดีแล้วดีแล้ว หรือกูปล่อยให้มันแต่ง
มึงมีปัญญาเล่นหรอมึงเป็นมาหลอดยังไงปาดมึงก็ดูเลือดนะกูตายแล้วนะ
มึงไม่มีปัญญาดูช่วยเพื่อนบ้างเหรอ
กูดูอยู่ป้อมล่างกูมึงแตกยังมึงเห็นป้อมล่างกูแตกยัง
เออป้อมกู
มึงดูสเต็ปเพื่อนโบกูหนุนหนุนโคตรโหดโคตรอันตรายโคตรแบกอะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ได้จะได้ดาวก็ได้เพราะเพื่อนโบกูอะกูบอกว่าเลย ตึงขนาดเนี้ย
แจกสี่ตัว
มึงดูเพื่อนโบกูจังหวะนี้ เอ้ยมึงช่วยช่วยเพื่อนโบกูหน่อยดิ
ตายเนี่ย พอดี
เพื่อนโบกูตัวเดียวคุมอยู่อะ ไม่มีใครเอาเพื่อนโบกูลงอะ ตายนี่เจอกูไปดิกูแม่นปะล่ะ
นี่
มึงดูดิกูแม่นปะล่ะ ฮะกูบอกว่ากูซูมเป็นอย่างเดียวกูตีธรรมดาไม่เป็นครับ
มาดิมาดิเข้าให้
เออมาดิเอาจบเลยเพื่อน จบเลยเพื่อน เพื่อนเข้าไปเพื่อนมาหรอเพื่อน
ดิ
นี่เป็นไงเจอกูเพื่อนเป็นไงเพื่อน
ดิ เดี๋ยวมันจะกลัว
มามา
ที่
กลัวอยู่เพื่อนไปเพื่อน
ป้องกู
จบเราเพื่อน
ตาย
ดาวมาแล้วเพื่อน
เออนั่นแหละเฮ้ยป่า
ไปไปเพื่อนจบเพื่อน
กูถ้ามึงช่วยแบบนี้แน่
เออกูรออย่างนี้เนี่ยเจอเพื่อนนี่เจอกูเป็นไงเพื่อน
ชนะแล้ว
โอ้โหชิบหายวะกูโยนไปหน่อยวะโทษทีเพื่อน กูอยากฆ่ามันไง
ข้าก็ไม่ไหวมาอยู่ข้างๆกูหน่อยก็ได้
ไม่เป็นไรเพื่อนจบอยู่ดีชนะอยู่ดีมึงดูเพื่อนโบกูดิ โหดขนาดนั้น
รู้ได้ไง
ไม่รู้ได้ไงมึงดูกูให้เพื่อนกูแบกนะเนี่ยเพื่อนโบกูอดีตกอเลียสอันดับหนึ่ง top เซิร์ฟอะมึงรู้จักปะ
เพื่อนเพื่อนโบ๊ทมึงนี่เขารู้จักมึงไม่รู้จัก
ฮะ
เขารู้จักมึงไหมล่ะ ไปเร่
ก็เพื่อนกูกูให้มันมาแบกเนี่ย มันมาเล่นรหัสลองแบกกูเนี่ย
เพื่อนเรามาฮัลโหล ดี
มามาจัดเพื่อนจัดกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วกูเดินมาแล้ว
เพื่อน
ปล่อยกูโชว์เองเพื่อนปล่อยกูซูมเองปล่อยกูซูมโชว์เพื่อน เดี๋ยวกูซูมโชว์เองเพื่อน
เหี้ยอะไรอ่ะ ดูดูอยู่นะ อ่ะ
เดี๋ยวปลุกปล่อยกูเพื่อนเดี๋ยวกูเก็บสามเพื่อนเดี๋ยวกูเก็บสามโชว์มึงดูจังหวะนี้เดี๋ยวกูถอยดูเชิงกัน
เวลาของข้ามาถึงแล้ว
ถอยดูเชิงกันนี่อันตีไปหนึ่งที
เออ
มามึงมาดิล็อกซี่มึงมาดิล็อกซี่มึงมาดิเพื่อนกูมาแล้วมึงมาดิกูตีธรรมดามากูตีธรรมดาเองมา มากูตีธรรมดาไปแล้วมา มาเดี๋ยวรอซูมรอซูมแป๊บกูหาเชิงก่อนกูหามุมดีๆก่อนตีตีเดี๋ยวกูตีตีสวนเลยทาร่านะมึงเอากูเหรอ อันตีกูมาพอดีอ่ะมึงเดี๋ยวมึงดูกูจังหวะนี้ โอ้โห มันผิวยังวะ บ้ามันเอากูคาป้อมเลยว่ะ
มึงเอาแค่นี้กูได้ไวโอเลตอ่ะถ้าเอาให้กูได้อ่ะที่เหลือชิวๆเออ
เอาไปเลยใช่ไหม ได้ได้
ซ้ายมือซ้ายมือ
เดี๋ยวกูบอกเพื่อนกูจัดการให้เอ้ยเพื่อนโบะจัดการเลยเพื่อนไวเลตตัวเดียวเลยล็อกหัวเลยถ้าได้ตัวเดียวคือไวเลตคือมาหลอดกูเล่นง่ายเลยจัดเลยเพื่อนตามนั้น
เฮ้ย ฉันจัดการเองนะ
สั่งเก็บเลยเอากูสั่งเพื่อนกูเก็บแล้ว มาเก็บเมจก่อนละ เก็บเมจก่อนละหนึ่ง
เออมึงไม่เข้าวะ เข้าแล้ว
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยอยู่เพื่อนบุ๊กมึงไม่ต้องกลัวดิมึงเข้าเลยมึงใส่สุด
มึงกลัว
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เอาเลย
เพื่อนโบนตีกูน่าจะไม่มีเลยไม่ได้ไปเลย สวย
มึงยิงไม่โดนเวลดิ
มันผิวเฮ้ย skill โบโลลิตี้มันเยอะมึงก็ต้องรู้ดิเฮ้ยเอา dark ด่วนเลยจะรีแล้วเร็วๆเพื่อนมึงถอยมาตี dark กันด่วนเลยเดี๋ยวกูเคลียร์เองเดี๋ยวกูคุมเองกูซูมไล่มันเองขู่มันเองมาตี dark ช่วยโบด่วนเลยมันจะรีแล้วนะมีหูกันไหมนะ มา เจอเพื่อนโบกู กูลืมซื้อ ซื้อของนี่วะ แม่งเอ้ยตังค์ต้องเยอะ
เรารีบจบเถอะ
แค่มึงแทงให้กูเพื่อนแล้วกูซูมไวเลสให้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปบอกดาวว่าเดี๋ยว
ธุระเอาไว้ทีหลังเพื่อนเกมมาเกมต้องมาก่อนเกมต้องมาก่อน
กูยอมใจไว้ มึงเกี่ยวอะไร เอาเด็ดใหม่แล้วกลัวว่าเด็ดตัวเดียวอ่ะไม่กลัวใคร
จบแล้วเพื่อนจีจีแล้วเพื่อน เน็ตกูโอ้โหเดี๋ยวปล่อยเพื่อนโบโชว์เอง เน็ตกูไม่ค่อยดีเลย ให้จบกันไม่ได้หรอเพื่อนกูยืนดูอยู่เนี่ยตอนนี้
เรื่องเหี้ยๆต้องเป็นมึงตลอดเลยวะ
เกาะดาวชิบหายเลยกู
เฮ้ยกูต้องรวมแล้วอ่ะ กูตัวไหวไหม
มามาไว้เพื่อนกูรับไปหมดแล้ว เน็ตกูไม่ค่อยดีเลยว่ะ มากูตีอยู่เพื่อน กูตีธรรมดาไปแล้วตอนนี้ เพื่อนแทงให้กูเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรากูเพื่อน โอ้โห เฮ้ยมึงจะเกิดยังเพื่อน เร็วๆดิ เดี๋ยวกูซูมคลิปออก
ได้เวลาฮีโร่
เฮ้ยเพื่อนมึงใจเย็นดิมึงรอก่อนรอก่อนรอก่อนเพื่อนเนี่ยกูไม่ดีเพื่อน เฮ้ยมึงอย่ารีบดิเกมต้องมาก่อนทุละ เฮ้ยมึงใจเย็นเน็ตกูโอ้เป็นไรวะเนี่ยเน็ตกู มา
Okay.
เฮ้ยมึงไปช่วยตี dark ก่อนดิเพื่อนเขา dark กันอยู่เพื่อน นี่แหละคือเหตุเดียวที่มึงจะจบอะ คือมันหนทางเดียวมันคือหนทางเดียวมึงเข้าใจไหม เนี่ยแค่นี้เลยเน็ตกูไม่ค่อยดีต้องโทษทีเพื่อน อะไรวะหน้า เอา ชิบหายไม่ได้เซตของไว้สวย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 เอาดิตัวเดียวสวยจบจบจบเออโลมึงโลมึงไม่รีโลมึงคือโลมึงไม่รี ulti ให้ป่ากูเลยอ่ะป่ากูตัวตึงนะเว้ยคือตัวแบกมึงต้องรู้ไว้ดิใครแบกอ่ะเนี่ยยี่สิบสี่ตัวเนี่ยฆ่าไปได้ไงอ่ะโหตึงอันตรายอ่ะเพื่อนกูอ่ะ ไม่ เจอเอลสุลาเซอร์ปฏิศาสตร์ <laughs> มันไปธุระอย่างวะไอ้มาลอด เดี๋ยวกูชวนมาเฉลยกัน เฮ้ยมึงเป็นไรอ่ะ ไอ้ซาดแม่งยืนเฉยๆเลย เดี๋ยวชวนมาเฉลยกัน มาปะเนี่ย ไปธุระแล้วมั้งเดี๋ยวผมจะหลับตาฆ่านะครับหลับตาฆ่าแม่งเลยง่ายเกินไปดูจังหวะนี้นะครับดูดูจังหวะนี้เห็นไหมครับศัตรูสี่ตัวนะครับอยู่ข้างบนนะครับจำภาพไว้นะครับจำภาพไว้ ปาสิครับ skill สองออกมาครับจังหวะแค่นี้ฉีตายแล้วครับฉีตายแล้ว ได้เห็นไหมครับฉีตายแล้วนะเห็นไหมครับแล้วเป็นคิวจากผมหรือเปล่าเมื่อกี้เป็นคิวจากผมใช่ไหมครับแค่นั้นเลยครับชิวๆสบายๆครับ ulti มาแล้วครับ ดูซิลนะครับหลับตาเลยครับ ซิล ulti ตอนนี้ยิงออกมาพอแค่นี้พอ ตายซิลตายนะครับแค่นั้นเลยครับเห็นไหมครับ ผมลืมตามาคือซิลมันกลายเป็นศพไปแล้วครับดูว่าเราว่าเออเราแบบ skill play นักแข่งอะไรเงี้ยแต่ก็จะไปกดเขาเยอะเขาเป็นผู้เล่นธรรมดาไงเรามัน skill play แบบระดับนักแข่งอะไรเงี้ย ดูชีนะครับคนดูดูชีนะครับ ตายครับชีน่ะถ้าผม หงายหน้ามาคือฉีมันตายครับดูจังหวะนี้ผมเก็บสองให้ดู ซิวติ กดหนึ่งตีตีพอตี ตายครับเห็นไหมครับแค่นั้นเลยครับดูดูดูนะครับ ตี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 กดผนิตกดผนิตตีตี เฮ้ยเทลมันแจมอ่ะแล้วอาดีอาดีมันหายไปไหนอ่ะ ดูจังหวะนี้ผมเก็บสองให้ดูนะครับผมเก็บสองให้ดูซิวติละ ปาหนึ่งกดสองกดติ ยิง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  เห็นไหมครับผมเงยหน้ามาคือซิลมันตายแล้วกลายเป็นศพไปแล้วสวยเนี่ยเล่นเล่นดีจนโอเมก้าชมครับเดี๋ยวจะหลับตาแบบว่าเก็บ object ให้ดูนะครับ เนี่ยตีตีตีแค่นั้นแหละครับเกมแบบว่าเกมมันเล่นง่ายครับเกมนี้ผมเล่น ผมเล่นตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ครับเกมนี้ครับกดท่าสอง ปาหนึ่ง ตีตี เนี่ยเห็นไหมครับโดนสับโดนสับของแบบ step นักแข่งให้ดูนะ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
อาจารย์เอกตัวเอง
เฮ้ย damage มันลงกูกี่แสนทำไมมันตายเร็วจังวะผมสับของโคตรเร็วอ่ะ damage มันลงผมกี่แสนเมื่อกี้ทำไมมันตายเร็วจังอ่ะ คือเคียวก็ไม่อยู่เลยเหรอวะแค่ดีแลกนี่นะสองล้านแค่ดีแลกเฉยๆ ulti เฉยเนี่ยปาเข้าไปสองล้านเลยเหรอโป้ พนิดร้อยเปอร์เว้ยไม่ต้องกลัว เฮ้ย
ได้เวลาฮีโร่
เฮ้ยจบกลางจบกลางเฮ้ยสจวนไปสจวนไปสจวนสวย สวย แค่นั้นเลยครับแค่นั้นเลยเกมพลิกเกมพลิกอะไรครับ น้องนาบีเกมพลิกอะไรครับ คือเมื่อกี้ผมวางแผนให้ให้ให้ฝั่งตรงข้ามดีใจนะครับ แต่ตามจริงผมรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนเราจะจบอะคลิปคือคลิปโตดมันเข้าเลนกลางสามตัวเลยอะ มาเดินเข้าไปสามตัวน่ะพี่ก็เลยแกล้งว่าให้ให้เสีย dark อะไรเงี้ยให้เพื่อนแบบว่าให้เพื่อนเราแบบว่า ตกใจเฮ้ยเสีย dark อะไรเงี้ย แต่แบบคือมันจบเว้ยให้ฝั่งตรงข้ามดีใจด้วยอะไรเงี้ย